ค่ะวันนี้ช่อง KaiGail Channel นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมากางเต็นท์ที่ไหนคะ ปากช่องนะคะ โคราชนะคะ
คุณพ่อเกมค่ะ
ที่3พอปาร์คนะคะ นี่ค่ะลานกางเต็นท์นะคะ จะเป็นแบบนี้ เป็นลานกว้างแบบนี้นะคะร่มรื่นมาก แล้วตอนนี้อากาศเย็นด้วยนะคะ นี่ช่วงบ่ายนะคะ อากาศยังเย็นขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:20 นะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งถึงกันนะคะกำลังเตรียมเอาของลงจากรถ แล้วก็เตรียมไปกางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะลานกางเต็นท์ที่นี่สวยมากเลย แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมาก สะอาดมากจริงๆ เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมาสะอาดมาก นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เป็นลานกางเต็นท์ นี่ ตรงที่เรากางจะอยู่ ฝั่งริมน้ำนะคะ ตรงที่เรากางอยู่ฝั่งริมน้ำน้องเกลช่วยพ่อนะคะ น้องเกลช่วยคุณพ่อเข็นของไปกางเต็นท์อยู่ <laughs> เขามีรถให้บริการด้วย นี่เป็นรถเข็นนะคะ เป็นรถเข็นแบบนี้มีให้บริการด้วย นี่เดี๋ยวเราพาไปชมจุดที่เรากางเต็นท์กันนะคะ ว่าตรงริมน้ำสวยงามมาก วิวดีนะคะ นี่เราจะกางกันตรงด้านนี้นะคะ พ่อของมาวางให้แล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ นี่ค่ะ เขาก็มาก่อนเขาก็มากางกันตรงนี้ นี่เราจะกางกันแถวนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีลำธารนะคะ มีน้ำให้เล่นด้วย ถ้าเกิดว่าช่วงกลางวันร้อนหรือ ใครอยากเล่นน้ำนี่นะคะ มีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ เป็นท่าน้ำอยู่ทางด้านนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆที่กางเต็นท์เราเลย ลงไปเล่นได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ พาไปดูห้องน้ำบอกเลยว่าที่นี่ห้องน้ำสะอาดมาก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ น้องเกลบอกว่าอะไรนะคะ อากาศเย็นนะคะ ชอบไหมคะ ชอบนะคะ นี่ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆที่พักเรานะคะ ที่กางเต็นท์ของเรานะคะ มีที่ล้างจานนะคะ ที่ล้างจานที่ล้างผัก มีซิงค์แยกให้อยู่ทางด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้นะคะ ทำเป็นสัดส่วนมากเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ล้างจานที่ล้างผักนะคะ ทำเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้ ก็คือถอดรองเท้าของเราก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าห้องน้ำเปลี่ยนรองเท้าเข้าห้องน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากนะคะ นี่ห้องน้ำสะอาดนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนี่ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มี2ห้องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นมี2ห้อง ห้องน้ำผู้หญิงมีทั้งหมด5ห้องนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่2ห้องนะคะ ส่วนอีก3ห้องเป็น ฝักบัวน้ำธรรมดานะคะ น้ำเย็นปกตินะคะ ส่วนทางด้านผู้ชายไม่ทราบว่ามีห้องน้ำกี่ห้องเหมือนกันนะคะ นี่แอบเห็นด้านหน้า แอบถ่ายด้านหน้าก่อนนะคะ มี3ห้องนะคะ ห้องน้ำผู้ชายนะคะ มี3ห้องค่ะ ดูบรรยากาศตอนนี้สิคะ แดดออกนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นนะคะ สบายจริงๆค่ะ ปากช่องนะคะ ไร่3พอปาร์คนะคะ เดี๋ยวไปช่วยคุณพ่อนะคะ ขนของลงจากรถและกางเต็นท์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปช่วยคุณพ่อขนของลงจากรถและกางเต็นท์กันก่อน หนูเกลเข็นรถมาเองเลยเหรอคะ เข็นไหวเหรอคะลูก โอ้โห หนูเกลเข็นรถใหญ่เลย อ๋อ นี่นะคะ เด็กชอบกางเต็นท์นะคะ นี่นะคะ เด็กคนนี้นะคะ ชอบไปกางเต็นท์นะคะ ชอบธรรมชาติ ไปวิ่งไปเลย ไปเข็นไป เดี๋ยวคุณแม่ไปช่วย นี่ต้องรีบอาบน้ำแต่วันเลยนะ บอกเลยหนาวนะคะ ไปไหวไหมคะลูก ไหวนะคะ เดี๋ยวขอขนของกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว
แม่คนของ
เราจัดเต็นท์เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันใหม่โอเคนะคะ ขนของก่อนค่ะ เต็นท์ของเรานะคะกางใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังกางในส่วนของที่นั่งในส่วนกลางอยู่นะคะ เป็นครัวด้วยแล้วก็ที่นั่งด้วยนะคะ นี่ วันนี้เรามากัน2เต็นท์เหมือนเดิม มากัน2เต็นท์เหมือนเดิมนะคะ นี่บรรยากาศรอบข้างตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ประมาณ6 โมงเย็นนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ น้องเกลก็เล่นอยู่นะคะ วิ่งเล่นได้สบายเลย เพราะว่าพื้นที่กว้างมากเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ วิ่งเล่นได้สบายเลยตรงนี้ น้องเกลสนุกสนานใหญ่เลย ตอนนี้นะคะ เรามีสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวใหม่นะคะ น้องเกลกำลัง จ้องดูอยู่นะคะ
พ่อใหญ่ได้แค่นี้เหรอ
น้องเกลเรียกมันว่าอะไรนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ตัวนี้นะคะ
เป็นตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองนะคะ
มันไม่เห็นน่ะ
หรือมันคือไดโนเสาร์ของน้องเกล ขอซูมดูหน่อย ไปไหนละ
ยูซูไม่ได้ อุ้ยปลาหลุด
โว้ยปลาหลุดจากปากไดโนเสาร์ไปแล้ว โน่นโน่นเห็นเปล่าเดี๋ยวดูไปจับปลามาตัวใหญ่มาก
ไปไหนเลย
โอ้โห ลงไปในน้ำแป๊บเดียวอะได้ปลาช่อนมาตัวเบ้อเร่อเลยอะ นี่เราจ้างมันไปจับมา เผาเกลือได้ไหม ดูปลาช่อน ดูปลาช่อน ดูพยายามลากขึ้นไป อึบ อึบ อึบ
ไม่เห็นเนาะ
โอ้โห ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์จับปลาช่อนมา ตัวเบ้อเริ่มเลย อ้าว เมื่อย เมื่อย ปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวดูมันคาบ เดี๋ยวดูมันคาบ มับ ดู ปลาตัวเป็นโลเลยอะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ตัวใหญ่มากปลา ไปแล้วเอาไปไม่ไหวแล้ว มันเอาไปไม่ไหวแล้วเกล งกกันอะดูดิงกอะ ไปเลย อึบอึบอึบ กลายเป็นถ่ายรายการสัตว์โลกไปแล้วตอนนี้เรา นี่อยู่ไกลเราอยู่นี่ อยู่แม่น้ำฝั่งนู้น ไปดูร้านกาแฟพาไปชมร้านกาแฟ
ไม่ใส่เกม
ตรงที่กางเต็นท์ข้างๆลานกางเต็นท์ของเรา
ทีนี้จะไปตรงนู้นนะคะ
ไปค่ะตามหนูเกลไปเลยนะคะ
เดี๋ยวเกียว พาไปเอง เดี๋ยวจะให้เดินไปตรงนู้นนะคะถึงจะไปตรงร้านกาแฟเลย ให้เดินไปตรงนี้ค่ะ
ไปถึง ไป
จะแค่ทำตรงนี้ ตรงนี้ ค่ะ
คุณพาไปร้านกาแฟมั่วแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะไม่เคยมา
ไป
ทางมาตรงนี้เราถึงแล้วค่ะเห็นบันไดตรงนู้นค่ะเราต้องลองขึ้นมาข้างบนค่ะ
อ๋อต้องเดินบันไดนะคะ
นู้นเห็นซุ้มตรงนู้นไหมคะ นู้นซุ้ม
ซุ้มไหนคะ
ตรงนู้นน่ะ
อ๋อมีซุ้มให้นั่งด้วยเหรอคะ
แต่ว่ามันเป็นของ
ตามไปเลยค่ะ ถึงยังคะถึงยังคะเลี้ยวอะไรคะเลี้ยวซ้ายนะคะขึ้นไปค่ะ
ฉัน ขึ้นไป แล้วก็ไปตรงนู้นค่ะ
ค่ะ ไปดูสิคะ
ไปดูข้างหลังตรงนั้นก่อนค่ะ
นี่ถึงร้านกาแฟแล้วนะคะมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะที่ในร่มนะคะ นี่ค่ะ แล้วมีที่นั่งตรงไหนอีกคะ
ตรงนี้ค่ะ
ด้านล่างนะคะขอลงไปชมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ว้าย มาถึง
มา ไหนดูสิคะ มีที่นั่งโอ้โห ร่มรื่นมากเลย นี่นะคะมีที่นั่งตาข่ายด้วยนะคะ นี่
แต่นี่เกจะลองไปนั่งตรงว่าขายดูนะคะ
โอเคเดี๋ยวหนูเกลลองมานั่งให้ดูนะคะ ว่านั่งได้จริงๆนะคะ
ตัวตั้ง สูงจังเลย
โอ้โห นู่นปลาเต็มเลยข้างล่างอ่ะ เห็นปลาไหมคะ
ไป
นู่นค่ะ ปลาเต็มเลยนะคะป้าบีเอา
เย้
ขนมปังมาให้
เราไปแล้วดิ กระโดดไม่ได้ค่ะเขากระโดดหัวทิ่มเลยค่ะ
หัวทิ่มนะคะอยู่แค่นั้นนะคะ
นี่เกียวไม่เคยมาตรงจะขายตรงนี้เลย
เดี๋ยวดูปลากินขนมปังดิเพียบเลยเห็นปะ
ค่ะ กระโดดถ้าผู้ใหญ่มานะคะถ้าผู้ใหญ่มานี่ ไปเลย
ผู้ใหญ่นั่งได้ค่ะโอ้โหเกลดูปลาดูปลา นู่นปลาเต็มเลย ว้าวโอ้โหมากินขนมปังกันเพียบเลย
ไปชมที่อื่นกันไหมคะ
เนี่ยถึงว่าปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันคือปลาอะไรคะ
มาสลิดค่ะ
<laughs> ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลากระเบน
ปลากระเบนเลยเหรอ
ปลากุ้ง
นี่มีที่ให้โหนด้วยนะคะตรงนี้นะคะเล่นน้ำนะคะ
ไม่เห็นเลยค่ะอ๋ออยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่แล้วตรงนี้ก็มีที่นั่งนะคะร่มๆนี่ร่มรื่นนั่งกินกาแฟ เล่นน้ำไปด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ก็มานั่งกินกาแฟได้
ใช
ส่วนเด็กก็มาเล่นตรงนี้ได้
่ผู้ใหญ่ โอ้ใช่เลยค่ะ ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ลงไปถ่ายใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวปลามันจะมาแย่งกันกินเต็มเลย นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวร่วง ว้าว
เราให้มันกินหมดก่อน
ว้าว
ขอหน่อย
ได้มันจะให้เอง
อ้าว อ้าว
<laughs>
นั่นแหละ
อ้าวยังไงกัน
ว้าวดูดิดูดิ้เพียบเลย
โอ
โอ้โหโยนสูงอะคุณ
โห
ต้องขว้างไปไกลๆหน่อย
ต๊อบตกปลา
โอ้โหลุงต๊อบต้องมาตกปลาตรงนี้
บ๊ายบาย
นู่นลุงต๊อบตกปลาอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น
ปลานิลเปล่า
นู่น ยืนตกปลาเห็นไหมเห็นไหม
ปลาตัวผู้วัดตัวหนึ่ง
นู่น
ปลาตะเพียนปลานิล
นี่ปลามาอยู่ตรงนี้หมดแล้วแล้วตรงนู้นใครเขาจะไปกินล่ะจ๊ะ
ต้องให้ลุงต๊อบมาตก
ปลาเพียบเลย
ไม่เกี่ยวถูก
เดี๋ยวก็คว้าไปไกลๆหน่อยดิมันก็ไม่ได้กินเลยตรงเนี้ย โนโนมาตรงนี้
ว้าวเพียบเลยเกลระวังนะคะป้าบีจับไว้หน่อยค่ะ
ระวังลื่น จับโยนให้ปลากินเลยนะคะ
<laughs> นี่พอขึ้นมาจากที่ให้ปลานะคะข้างบนก็จะมีลานนั่ง แบบนี้นะคะมีโต๊ะนั่งมีร่มเงามีชิงช้า มีไม้โยก บรรยากาศร่มรื่น ร่มเย็นโน่นน้องเกลอยู่ลานนู้นนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะมีลมพัดตลอดเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับลานกางเต็นท์นะคะ เมื่อวานนี้เราถ่ายให้ดูหนึ่งที่แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นห้องน้ำนะคะ
ผู้คนสามารถมานั่งตรงนี้ก็ได้
ไปดูห้องน้ำฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ฝั่งผู้ชายนะคะ
ไปโอ้โห มีโอ่งด้วย
ฝั่งนี้เป็นของผู้หญิง สะอาด เหมือนกันเลย
โอ้โห สะอาดมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ ขนาดหนูเกลยังบอกห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเกลเวลาไปที่ไหนนี่จะต้องดูเรื่องห้องน้ำเป็นอย่างแรกเลย น้องนี่จะแบบ
สะพานเล็กด้วยนะ
พิถีพิถันเรื่องการเข้าห้องน้ำ ที่นี่ถือว่าสะอาดมาก โอ้เกลต้นไม้ต้นนี้โดดเด่น โดดเด่นสวยงาม ชมวิวร้านกาแฟ ลมเย็นสบายร่มรื่นดีจังเลยค่ะ ตรงนี้ก็น่ากางเต็นท์นะคะ ร่มดี
มีร้านอาหารขายด้วยนะคะ โอ้โห ร้านอาหารขายด้วย
ร้านกาแฟค่ะลูก
นี่มีเค้กมีขนมอะไรด้วยนะ
อ๋อมีเค้กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไป
เอาเลยค่ะ
พาไปชม พาไปชม
มีไว้ตรงนี้ได้เลย
คุณระวังนะคะ เห็นไหมคะ ต้องเดินระวังนะคะ ล้มไปแย่เลยค่ะ
แม่อยากกินเค้กอะ
อยากกินเค้กเหรอคะไป
อะไรอะ
อะไรติดก้นน่ะ
มันแบบ
โอ้โห เจ็บด้วยนะเนี่ย
อะไรอะ
เขาเรียกว่าหญ้าเจ้าชู้ เกลจะกินเค้กใช่ไหมคะ โยกเยกเอ้ย
คุณแม่ก็ชอบร้องเพลงแบบนี้แหละ ถ้าคนมาตรงนี้ก็ว่ามันจะมีสีฟ้าแล้วก็มีน้ำตกกระโดด
น้องเกลเตรียมตัวลงน้ำแล้ว น้ำเย็นไหมคะลูก <laughs> เย็นไหม เป็ดเจ้าเดิมมาด้วย เป็ดเหลืองเจ้าเดิมมาด้วย โอ้โหพ่อหนาวแน่ เย็นเยือก <laughs> เออ นั่นแหละ ดึงเข้าดึงออก เออ มีเชือก ใช้ได้ เก่งมาก ขึ้นเป็ดไปเลย ขึ้นเป็ดไปเลย
เมื่อไหร่จะว่ายทางนู้น
ใจเย็นนะ
วันเดือนปีนับหนึ่งถึงเช้า หนึ่ง สอง สาม
หายไปเลย
เอาเลย one two three วายวายวายเกือบ เกือบ เออ หัวทิ่มแล้วกัน ซ้ำ
ใช่ไหม
ได้
ใช่เหรอ ไม่เอาอีกท่าหนึ่งจริง
อ่ะ อีกท่าหนึ่งท่าอะไร สองสามนอนเลยปึ๊บ แล้วนอนลง
นอนเหรอ
โดดแล้วนอนลงไปเลยได้ปะล่ะ
ไม่ได้
วัน สองสาม
ได้เลย ไหน